เหมือนเดิมจัดมา มึงไปที่นี่นะมึงต้องใส่หมวกวะ
เดี๋ยวแกล้งอีก
ใบนี้นี่คือใช้มานานแล้ว
สีก็แดงไม่แรงได้ไง
อะไรนะอะไรนะ
สีก็แดงไม่แรงได้ไง
มึงอยู่ไหนอะทำไมต้องไปโลตัสอะ
นี่
เดี๋ยวมึงเจอ
หมวกก็เหลืองไม่เคืองได้ไง
ตรงเนี้ยตรง
เมื่อกี้มองไงนะ
หมวกก็แดงไม่แรงได้ไง
เดี๋ยวมึงเจอ
หมวกก็เหลืองไม่เคือง
ไม่เคืองยังไง รอมันกลับมาก่อนเดี๋ยวรู้เลย
ซี่ครบเลยนะ
มึงจะทำอะไรกัน
เด็กมันกวนตีน
แล้วมัน
จะเอาพื้นขาวเอ้ยพื้นดำหรือพื้นเหลืองเนี่ยครับ
ศิลปะเรา
พ้นหมวกมาหน่อย
อ๋อ
เป็นลายดำแล้วนะ
มันบอกว่าลูกเนี้ยเป็นลูกโปรดมัน
อ่า
เฮ้ยแต่เราต้องรีบพ่นนะเดี๋ยวมันออกมาเพราะมันอยู่ข้างใน
เหลืองแดงอันนี้เหลืองแดง
ที่มันบอกนี่หมวกก็แดง
ไม่แดงได้ไง
ไม่แรงได้ไงนี่สัตว์เจอหมวกก็เหลืองไม่เคืองได้ไงเดี๋ยวมึงดู
แล้วเจออะไร เจอ
ไอ้นี้หมวกน้องมันนะ
แต่มันเข้ากันไปแล้ว
ไอ้นี้ของน้องมันจะดีล่ะ
เราเป็นคนบอกให้ทำไง
แล้วสมมติถ้าเกิดว่ามันไม่ยอมแล้วเราต้องซื้อใช้มันอ่ะ
มันจะโกรธไหมเนี่ย
ใครอ่ะมึงนะเพราะว่ามึงทำ
เฮ้ยมัน เดี๋ยว มันจะหายกันไปสี่ใบแล้วเท่าไหร่วะเนี่ยไอ้เขี้ยหมวกอะไรวะเนี่ย แล้วผมกลับมาได้แหละเลยผมแค่ขึ้นคำว่าหมวกกระแดงมันแรงได้ไง
มัน ไม่ได้
ผมไม่ไหวจริงคำนี้
เฮ้ยนี้
หลังเหลือง
จะดีเหรอวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย นี่มึงว่าเราแกล้งน้องมันแรงเกินไปไหม
ไม่
กูรำคาญคนถามเนี่ยไอ้เหี้ย
เราเนี่ย
ฮะ
แล้วเดี๋ยวพอมันดูคลิปมันก็มาขึ้นผมอีก
ทำมาขนาดนี้แล้วอะ
เอาสักหน่อยสิแบ่งกัน
ไม่
ไม่จับด้วย
เดี๋ยวพี่
นี่ เฮ้ยมึงว่าเราแกล้งน้องมันแรงเกินไปไหม
ไม่แรง
ไอ้แค่เราหมวกมันใส่มาทำงานทุกวันน่ะ
ก็
แล้วมึงไปพูดพวกมันน่ะ
หมวกกระแดงไม่แรงได้ไงฉุน เฮ้ยเท่แล้วเนี่ย
เต่าทอง
ทำเป็นเล่นเลยเนี่ยเต่าทองนั้นเนี่ยพี่วา
เต่าทอง
ห
เต่าทอง
มวกกระเหลืองไม่เคืองได้ไง
หมวกเต่าทอง
จะดีเหรอนี้
อุ้ยเหี้ย
ทำอะไรกัน ถ่ายอะไรกัน
พ่นกำแพงเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อยเฮียแม่ง
เป็นไร
แม่งยืดเส้นยืดสายตะคิวกินแล้วนี่คลิปเพื่อนจวย
พี่เป็นไรอ่ะ
หมวกกระแดงไม่แรงได้ไง
เฮ้ย
เฟี้ยว เชื่อกูดิเฟี้ยว
เต่าทอง
ไอ้สัตว์อย่ามาชอบนะ
เต่าทองนะมึง
เอ้ยดีหน้าไม่พอใจ
กูห้ามแล้วว่า จะดีเหรอ
มันจะดีเหรอวะ
กูทวนมาแล้ววันนี้จะดีเหรอ คิดดีๆหมวกน้องมัน
เฮ้ยเมื่อกี้อยู่สองคนช่วยกัน
ไม่พี่วายยังไม่
จริง
พ่น
ได้จับกระป๋องเลย มีมึงคนเดียวเลย
กูฉุนแค่หมวกกระแดงไม่แดงได้ไง กูนี่หมวกก็เหลืองไม่เคืองได้ไง
ๆ แล้วจะใส่
ไม่เอา
แล้วจะใส่กับ
หมวกแดงมีอยู่แล้ว
แล้วจะใส่กับบ้านป่ะ
เฮ้ยเสียว
ใส่ไงอ่ะ
เงากว่าเดิมอีกเห็นป่ะมึงได้หมวกใหม่กว่าเดิมอีกเนี่ย
นี่กูขอคำเดียว มึงพูดให้กูคำหนึ่งพวกกูจะได้สบายใจกัน มา
แต่มันบอกคุย
พวกเรามานี่
เดี๋ยวมันบอกคุยครับคำหนึ่งเอาไง
กูขอคำเดียวนะ ประโยคเดียว ผมไม่เคืองครับ พูดให้กล้องฟัง
ช่วยฟัง
ผมไม่เคืองครับ